กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเปรม BorntoDev อีกครั้งแล้วนั่นเองนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาอยู่กับกระแสนะที่แรงมากๆแรงมากนั่นก็คือ Bitcoin ครับผมใช่ครับนึกถึง Bitcoin นึกถึงอะไรครับ
นึกถึง Bitcoin คิดถึงบิตครับ
โอเคในวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องพูดถึงเนาะในเรื่องที่ 2-3 วันที่แล้วอ่ะเขาฮิตฮอตกันมากเลยข่าวหนังสือพิมพ์อะไรลงกันเต็มเลยนะฮะก็คือ1 Bitcoin เนี่ยราคาเกิน1ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
1 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ
คือมือหนึ่งจับกล้องอยู่มันหาที่ตบมือไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะทำไงซึ่งมันก็เลยมาเป็นเรื่องของคลิปวันนี้แล้วกันครับก็คือผมเนี่ยมาลองศึกษากันใหม่เลยเปิดตำรากันใหม่เลยนะครับว่ามันคืออะไรนะผมซื้อขายกันยังไงลงทุนยังไงเนาะซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาสรุปกันคร่าวๆให้แบบเป็นภาษามนุษย์เข้าใจง่ายๆแล้วกันครับโดยจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin เนี่ยถามว่ามันคืออะไรนะจะต้องบอกครับผมว่ามันก็คือหน่วยเงินอัตราแลกเปลี่ยนเงินอย่างหนึ่งนั่นแหละครับหรือว่าจริงๆแล้วมันก็เทียบกับของชิ้นหนึ่งอะเนาะถ้าเกิดเทียบสมัยก่อนเนี่ยมันก็คือเอาของมาแลกกันใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยก็มนุษย์เนี่ยตีมูลค่าให้มูลค่าของเจ้าของสิ่งนี้เนี่ยให้มันมีมูลค่า1ชิ้นเท่ากับ1ล้านบาทนั่นเองเนาะในปัจจุบันโดยครับผมพอมนุษย์พวกเราเนี่ยตีมูลค่าของเขาแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมีมูลค่าเท่านี้เท่านั้นนะเราก็มาทำการซื้อแลกเปลี่ยนกันครับซึ่งนี่ก็คือ1วิธีแรกนะในการทำเงินจาก Bitcoin ก็คือเราจะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันครับแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงถามว่ามันเสี่ยงขนาดไหนมาดูก่อนฮะนี่ครับให้ดูกันก่อนครับนี่คือราคาเมื่อวันนี้เลยนะที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยมันมีข่าวเนาะว่าเฮ้ยราคามันขึ้นไปถึง1ล้านบาทต่อ1 Bitcoin แต่ตอนนี้ราคามันลงมาอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทนะครับผมเห็นได้ว่าราคาเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อมาตอนล้านหนึ่งเนี่ยเงินเราหายไปตั้ง 55,000 กว่าบาทแน่นอนครับผมว่าการทำเงินจาก Bitcoin เนี่ยกลุ่มนักลงทุนประเภทแรกนะคือซื้อมาขายไปครับสมมุติว่าวันนี้ซื้อมา1ล้านบาทก็ได้กำไร 100,000 บาทถ้วนเลยนะฮะก็เยอะอยู่นะฮะวันเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเนาะแล้วแต่ช่วงแล้วกันเอาเป็นว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการตัดสินใจลงทุนแล้วกันนะครับโดยเวลาการซื้อมาขายไปเนี่ยเขาก็จะแบ่งผู้ลงทุนครับผมออกเป็น2ฝั่งเนาะนั่นก็คือฝั่งที่อยากจะซื้อกับฝั่งที่อยากจะขายแน่นอนตามธรรมชาติแล้วฝั่งที่อยากจะซื้อเขาก็อยากจะซื้อของที่ถูกที่สุดใช่ไหมส่วนฝั่งที่อยากจะขายเนี่ยเขาก็อยากจะขายของที่มันมีราคาแพงที่สุดเท่าที่จะแพงได้หรือว่ามีกำไรเท่าที่เราจะรับได้ใช่ไหมครับนี่แหละครับก็เลยเป็นตลาดเนาะที่เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดที่พอใจทั้งคู่การซื้อขายนั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้นะถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาลงทุนใหม่ๆเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยซื้อมาปุ๊บขายได้เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะต้องรอนะเว้ยต้องรอคนเขาซื้อจากเราไปก่อนเก็ตใช่ไหมถามว่าทำไมหงุดหงิดทำไมดูขึ้นเสียงอ๋อก็เนี่ยแหละฮะรอคนซื้อมานานแล้วเนาะไม่มีใครซื้อตามราคาที่ผมขายทีก็ข้างบนก็จะหนาวๆหน่อยเนาะกับประเภทที่2ครับผมนี่ผมใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านเลยนี่ก็โอเคหน่อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ AMD Ryzen 7 นะฮะปกติก็เป็นสเปคบ้านๆทั่วๆไปที่คนเขาเอามาแบบเขียนโปรแกรมทำงาน production ปกติเนาะการ์ดจอตัวนี้ RX 580 นะครับ ก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ว่ามันก็รันได้ทุกเกมแล้ว get ใช่ปะดังนั้นเว้ยผมก็เลยมีแนวคิดที่ 2 ว่าในเมื่อเราเทรดแล้วมันไม่รุ่งเนี่ย ดังนั้นแล้วเราลองมาขุดดูไหมว่ามันจะรุ่งไหม ซึ่งเท่าที่ผมคิดดูมันก็ไม่น่าจะรุ่งกว่ากันเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะคุ้มก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูผลกันดีกว่าว่าเป็นไง โอเค ในที่นี้นี่ผมโหลดโปรแกรมมานี่ที่ชื่อว่านี่ Nice Hash นะผมนี่เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ขุด Bitcoin ในเครื่องเราเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดเรามี CPU เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เนาะว่าเฮ้ย CPU เท่าไหร่นะผมสเปคเป็นยังไง แรมเป็นยังไง จริงๆ เครื่องนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะเฮ้ยอันนี้คือไม่ได้พูดแบบอวยตัวเองหรือยังไงก็คือแบบมันก็พอตัวอยู่อ่ะเพราะว่า ก็พอตัวอยู่อ่ะก็เจอได้อะไรเงี้ยบ้าล้อเล่นนี่เพราะว่าแรมมันก็ 48 กิกใช่ไหมมันก็เยอะกว่าคนทั่วๆไปแล้ว แล้วก็ CPU มันก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้ว แล้วก็ SSD หรืออะไรพวกนี้มันก็โอเคแล้ว การ์ดจอก็เหลือๆแล้วนะฮะสำหรับผมนี่ไม่ค่อยเล่นเกมเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราลองไปดูนะว่ามันขุดได้เท่าไหร่ต่อวันเนี่ยมันก็แอบเสียใจนิดๆอ่ะ นี่ทุกคนดูเครื่องราคาเท่านี้ 1 วันขุดได้ 23 บาท แปลว่าเดือนนึงเนี่ยมันจะขุดได้ประมาณสัก 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าได้ค่าเน็ตฟรี แต่ต้องเปิดคอมทั้งวัน มันคุ้มไหมเนี่ย แน่นอนว่าถ้าเกิดใครจะซื้อคอมสเปคเท่านี้มาเนี่ยต้องลงทุนซื้อเครื่องด้วยใช่ไหมถ้าเกิดสเปคเนี้ยเอาเป็นว่าผมคิดว่ามันไม่คุ้มแล้วกันเพราะว่าดูดิวันหนึ่งได้ 20 กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาโดยเฉพาะการ์ดจอเฉพาะของเขาที่ออกแบบมารองรับการขุดเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังน่าจะโอเคนะเพราะว่าผมเห็นคุณนบอะ Extreme IT อ่ะเขาลองขุดดูอ่ะวันหนึ่งเขาก็ได้หลายร้อยบาทเลยนะฮะเดือนหนึ่งถ้าเกิดไม่คิดค่าไฟก็ประมาณ 2-3 หมื่น
สองสามหมื่น
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างเยอะถ้าหักค่าไฟไปก็น่าจะหมื่นกว่าบาทแต่ก็ต้องหักค่าของไปอีกนะฮะอาจจะ3หรือ4เดือนอาจจะคืนทุนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพอได้นะฮะอันนี้ก็ต้องลองไปบวกลบคูณหารค่าไฟกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา test กับคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆแล้วใช่ปะน้องๆหลายๆคนหรือคนติดตาม channel เราหลายๆคนเนี่ยมีโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ที่แบบไม่ได้แรงมากหรือว่าสเปคอาจจะไม่ขนาดนี้นิดนึงอะไรเงี้ยลองไปดูไหมว่ามันจะขุดได้วันละเท่าไหร่ไปเดี๋ยวลองไปดูกันแต่โน้ตบุ๊กอยู่ที่ออฟฟิศนะฮะเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะครับ วิ่งมีขนมมาขายด้วยนะครับโอ้โหนี่คือจริงๆนี่คือแบบบ่าย 2แล้วผมไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยก็น่าจะ ช่วยได้หน่อยแหละเนาะไหม ใครเคยกินไหมครับรีวิวด้วยนะ มา ลอยเต็มไปหมด เนี่ยตอนแรกเราถ่ายเองอย่างนี้เว้ยแล้วเราโคตรเมื่อยเลยเพราะว่ายืดอย่างเงี้ยทั้งวัน
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยเรามีคนมาช่วยถ่ายแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับ
กินอะไรวะ
ถั่วครับผม
เฮ้ยไหนกินหน่อยดิสักชิ้นหนึ่ง ขโมยเคยกินเปล่าโดนัทแฟนฉันเห็นเขาบอกอร่อย
อร่อย เคย อันนี้คือเขาขายตามนั้นนะพี่
ใช่ตามข้างถนนอะที่เขาแบบรถติดเลย
โบกโบก
งอมงอมงอม
ม อร่อย
อันนี้นี่ อันนี้คือเราขุดทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ย เราได้ประมาณ 0.00001323 Bitcoin นะฮะ มันโอ้ยรวยรวยแล้วเนี่ย เดี๋ยวขายนี่ก็ไปเลี้ยงบริษัทได้เลยนะจ่ายเนาะอุ้ยร่วงขอโทษ ขอโทษ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอเคนี่ที่เราขุดทิ้งไว้เขาก็จะบอกประวัติอะเนาะ จริงๆอ่ะคือเขาบอกว่าไอ้เว็บเนี่ยมันกินหัวคิวเยอะอยู่นะ ได้ความเห็นมานะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินเยอะขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าเอ้ยมันใช้งานง่ายดีเนาะ เนี่ยเวลาเราใช้อะเราก็แค่แบบไปดาวน์โหลดของเขามา แค่ล็อกอินเข้าไปเขาก็จะทำการเหมือนกับเอาไปขุดได้เลยนะครับนี่นะที่นี้นี่เข้ามาปุ๊บกดดาวน์โหลดใช่ป่ะใน download center กดเนี่ย nice hash miner เนาะกดตัว installer เนี่ยแล้วเดี๋ยวรอเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งแล้วโหลดเสร็จเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าโน้ตบุ๊กถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเอาจริงๆสเปคมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ามันจะขุดได้เยอะกว่ากันไหมคิดว่าได้เยอะกว่ากันปะ
โน้ตบุ๊กกับ
โน้ตบุ๊กกับ PC อ่ะเมื่อกี้พี่ไป test PC ไหมละได้30 บาทต่อวัน
อืม
รวยอ่ะกินกะเพราได้จานหนึ่งอ่ะยังไม่ได้ด้วยเหรอ
ผมว่า
ไม่รู้น่าสงสาร
ผมว่าโน้ตบุ๊กสู้ไม่ได้ว่ะพี่
หรอ นี่ Intel เลยนะ คุณดูถูก Intel กับ GeForce นะเว้ยเครื่องนู้นเป็น Ryzen เป็น AMD ตัวนู้นเป็น
อ๋อ
Ryzen กับตัวการ์ดจอค่ายแดงอ่ะ แต่นี่คือค่ายเขียวกับ Intel เดี๋ยวลองดูว่ามันต่างกันไหม เพราะหลายคนบอกว่า Intel อ่ะจะขุดได้เยอะกว่า
อื
เนาะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันโน้ตบุ๊กไง
ม
เออ มันบวกลบมันเท่ากันปะวะ มันอาจจะเท่ากันก็ได้
เดี๋ยวรู้กัน
อ่ะเดี๋ยวรู้กันไป
A few moments later.
นี่โหลดมาแล้วหน้าตาโปรแกรมไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นธีมขาว ตัวที่บ้านเป็นธีมดำนะ เราสามารถเปลี่ยนธีมอะไรของเขาได้ ก็อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ว่ามาถึงปุ๊บครั้งแรกอ่ะเรากด start ไปใช่ปะมันต้องรอเว้ย คือหลายๆคนคิดว่าโปรแกรมแบบมันบึ้มมันค้างคอมพังหรือเปล่าหรือว่าไงเงี้ย คือต้องรอเพราะว่าอะไร เพราะว่าครั้งแรกที่เรา run อ่ะ มันจะทำการเนี่ยดู status เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆ
ได้เลยครับ
status เนี่ยครั้งแรกมันจะบอก benchmarking ก็คือมันจะพยายามวัดก่อนว่าอัลกอริทึมไหนเนี่ยมันจะมีแท็บ benchmark อยู่เห็นปะจิ้มไป เนี่ยแล้วเราลองไปดูนะใน GPU กดตรงนี้จิ้มไปเนี่ยมันจะมีอัลกอริทึมเพียบเลยว่าแบบมีการคำนวณแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยซึ่งการ์ดจอแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อของแต่ละค่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการคำนวณที่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วการ์ดจอตัวนี้อาจจะเหมาะกับอัลกอริทึมแบบนี้การ์ดจอตัวนี้อาจจะเหมาะกับอัลกอริทึมอีกแบบหนึ่งก็ได้นะฮะดังนั้นครั้งแรกสุดเขาก็จะทำการ test ก่อนว่าเฮ้ยเครื่องเราอ่ะมันเหมาะกับตัวไหน ถ้าเกิดเหมาะกับตัวนี้ได้คะแนนเยอะสุด มันก็จะใช้ตัวนี้ในการขุดนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่การ์ดจอนะมันจะมีตัวส่วนของ CPU ด้วยนะครับที่เขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันใช้ CPU ตัวไหนถ้าเกิดเรามีมากกว่า 1 ตัว CPU มากกว่า 1 ตัวการ์ดจอมากกว่า 1 ตัวมันก็จะมีให้เราเลือกว่าแบบเราจะเปิดตัวไหนไหมหรือเราจะปิดตัวไหนในการขุดนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอเขาประมวลผลสักพักใหญ่ๆเลย ทุกคน น่าตกใจมาก 55 บาทต่อวัน
55 บาทต่อวัน
เครื่องเก่า 30 กว่าบาทต่อวัน เฮ้ย อันนี้โน้ตบุ๊กด้วยนะเว้ย เราก็แบบ เพราะอะไรอ่ะ พลังค่ายเขียวเหรอ นี่ใครหลายๆคนอาจจะยังติดอยู่ว่าแบบ เฮ้ย สเปคเป็นยังไง อะไรเป็นไง ใช่ป่ะ ตัวนี้มันเป็น i7 9750 CPU ก็น่าจะทั่วๆไปอะนะที่น่าจะแรงกัน ไม่ได้แบบโอเวอร์แบบพวก i9 หรืออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ Memory RAM ก็อยู่ที่ 32 กิกนะฮะ Hard Disk เป็น SSD แล้วก็มีการ์ดจอในตัวกับมีไอ้ 1660 Ti เฮ้ย อันนี้ก็ประหลาดใจจริง เพราะว่ามันได้เยอะกว่าเดิม เยอะมากๆนะครับ นั่นแหละ ถ้าเกิดเราเปิด 2 เครื่องพร้อมกันเว้ย เราก็จะได้รายได้ใช่ป่ะ วันละประมาณ 80 กว่าบาท เกือบ 90 แล้ว อย่างน้อยๆ คือค่าข้าวตอนเช้าตอนกลางวันเราเนี่ยน่าจะพอแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราหาอาหารเย็นก็เก็บจากเงินเดือนกินเอาเองก็ได้เนาะ ถ้าเกิดเรามีเนี่ยเห็นป่ะ เครื่อง 2 เครื่องได้เท่าไหร่ 80 ใช่ป่ะ ถ้าเรามี 20 เครื่อง เราได้เท่าไหร่ 800 แล้วถ้าเรามี 200 เครื่อง เราก็ได้วันละ 8,000 แล้ว โอ้โห หนทางรวย รวยเหรอวะ ไอ้พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องไปคิดกันเอาเนาะว่าจุดคุ้มทุนมันอยู่ตรงไหน ค่าไฟมันคุ้มไหม แล้วก็พัดลมที่มันดังๆอย่างเงี้ย มันรบกวนเราไหม แล้วก็มันเปิดไปสักพักนึงมันจะพังไหมนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปลองชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบกันดูเนาะ อันนี้ก็ลองเทียบดูว่าโน้ตบุ๊กกลางๆธรรมดาทั่วๆไปกับ PC มันแตกต่างกันขนาดไหน บางทีมันอาจจะอยู่ที่การ์ดจอหรืออะไรพวกนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อาจจะเป็นเสียงแปลกๆนิดนึง อันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะ ก็หวังว่าน่าจะอัปเดตความรู้กันไป ใครที่อยากจะเทรดก็ลองศึกษาข้อมูลที่ดีนะครับ เพราะว่าคนรวยกับ Bitcoin ก็เยอะ คนเจ๊งกับ Bitcoin ก็เยอะนะครับ ชั่งน้ำหนักกันให้ดี แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย.